สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe นะคะที่มีให้กับอาจารย์นะคะวันนี้อาจารย์จะอ่านดวงความรักให้กับชาวเมษนะคะ เป็นดวงรายปักษ์นะคะจะคุมเนื้อหาแต่วันที่1กุมภาพันธ์ถึง15กุมภาพันธ์เราจะเริ่มต้นที่ดวงชาวเมษคนมีคู่ คนมีคนรักนะคะจะอยู่ใน สถานะไหนก็ได้นะก็คือคนมีความรักคนมีคู่อยู่แล้วคนมีคนรักเนี่ย ประมาณนี้นะคะเรามาเริ่มดูไพ่พลังงานใบแรกกัน นะคะ อันนี้คือเป็นดวงของชาวเมษนะคะตัวตนของชาวเมษปักนี้เป็นยังไงคุณได้ไพ่ราชาถ้วย6เหรียญนะคะแล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ3ไม้เท้า1เหรียญค่ะ ไพ่ขึ้น ราชาถ้วยนะ ไพ่ ขึ้นใบนี้นะคะบอกเลยว่าชาวเมษกำลังนึกถึงใครบางคนนะวิหน้าตาหล่อนะ หล่อเข้มนะคะไพ่ใบนี้นะหน้าตาดีเป็นคนที่ชาวเมษกำลังนึกถึงอยู่นะคะ ความรักกับคนคนนี้นะคะบอกเลยว่า คุณเทใจให้อย่างมากเลยนะคะเป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ ตอนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่อาจจะบอกว่ามีเรื่องของมือที่3อยู่นะอาจารย์มองนะไพ่3ไม้เท้านะคะ3ไม้เท้าเป็น อีกฝ่ายหนึ่งที่เข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักของคุณนะคะเป็นคนที่เข้ามาทีหลังค่ะนะคะ1เหรียญคนคนนี้เขาเข้ามาทีหลังนะคะที่เข้ามาเป็น เหมือน ยาดำในความรักของคุณกับเขาคนนี้อยู่นะคะอาจารย์มองเนาะแต่ว่า ถามว่าคุณกับคนนี้สิ้นสุดกันหรือยังนะคะยังละค่ะนะคะไพ่6เหรียญเนี่ยอาจารย์มองยังไงซะ ความหมายคำว่าหมายเลข6อาจารย์จะพูดเสมอว่ายังไงก็กลับมานะคะและไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง1คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นและศรัทธาความรักมีไพ่ตาช่างนะคะ เชื่อในคุณความดีของตัวเองเชื่อในความซื่อสัตย์ที่คุณทุ่มเทคุณมีให้เขาความเชื่ออันนั้นของคุณเชื่อได้ไหมว่า ยังไงซะเขาก็ยังเลือกคุณนะคะ อาจารย์มองยังเชื่อได้ค่ะเพราะในดวงเนี่ยยังไม่ขึ้นถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่มันเลวร้ายจน ไม่สามารถควบคุมได้อะไรประมาณนั้นแต่ณตอนนี้มันแค่มีเรื่องของ มือที่สามเข้ามาทำให้วุ่นวายใจ เป็นปัญหาอยู่แค่นั้นเองนะคะ เรามาดูคนของชาวเมษด้วยว่าเขา จะตัดสินใจอะไรยังไงนะคะ เขาคิดจะ ทำยังไงต่อไปและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ด้วยนะคะ ภายในปักนี้นะคะเรามาถอดดวงคนรักของชาวเมษค่ะ เป็นไพ่สองถ้วยค่ะ เป็นไพ่เดท เป็นไพ่สามดาบ อัศวินไม้ ราชาเหรียญค่ะ ไพ่สองถ้วยแน่นอนแหละความรัก เขายังคง มั่นคงและรักคุณอยู่นะคะแต่เขาก็เสียใจนะคะไพ่สามดาบ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทำให้บั่นทอนความรู้สึกดีๆที่เคยมีต่อกันไปนะคะ เขาอาจจะมองว่า คุณน่ะ นะคะก็เจ็บปวดกับสภาวะที่เกิดขึ้นเขาพยายามที่จะแก้ไข นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เดทเนี่ยมันจะแปลในแง่ของ ความหมายที่ ตัวเขาเองจะจัดการให้จบปัญหาไม่ให้เกิด ปัญหาเรื่องของมือที่สามเนี่ยอาจารย์มองเลยว่า คนรักของชาวเมษกำลังเคลียร์อยู่ต้องจบอะไรประมาณนี้เขาไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องแต่คนที่เข้ามาอาจจะ เข้ามาในแง่ของการติดต่อในเรื่องงานก็ได้นะคะไพ่ อัศวินไม้หรือแปลในแง่ของเพื่อนเก่าคนนี้เป็นเพื่อนเก่าเขามาก่อนก็ได้นะคะ แล้วคนเก่าของเขาอาจจะมีความรู้สึก เหมือนชอบเขาก็ได้ชอบกันมาก่อนอะไรก็ได้นะคะแต่แล้วในเมื่อเขามีคุณแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากที่จะ ทำร้ายจิตใจคุณนะคะเพราะฉะนั้นเขารู้ว่าตอนนี้คุณเสียใจเขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่มันเกิดเหตุแบบนี้ นะคะมีไพ่อัศวินไม้กับราชาเหรียญเนี่ยแน่นอนค่ะไพ่ใบนี้ สื่อถึงการที่ต้องเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นการเปิดใจได้นะคะไพ่ราชาเหรียญเป็นไพ่ที่เปิดหีบเงินนะ เพราะฉะนั้นนะเขาก็ต้องเปิดใจที่จะคุยกับคุณที่จะทนุถนอมที่จะรักษาคุณไว้ กับอ้อมอกอ้อมใจเขาละนี่กอดเหรียญไว้แน่นเลยเปิดหีบเงินก็คือเปิดใจนะ เพราะฉะนั้นเขาต้อง ยังเลือกคุณและกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะไอ้เรื่องมือที่3รอนิดหนึ่งเขาจะเคลียร์ได้ นะคะนั่นคืออาจารย์ถอดความคิดความรู้สึกเขานะ เรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ต่อนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ The Moon ราชินีพระจันทร์8ถ้วย Wheel of Fortune ไพ่สรุปความสัมพันธ์นะคะก็แน่นอนละค่ะปัญหามันก็อาจจะยังต้องใช้เวลานะ ไพ่ The Moon กับราชินีพระจันทร์มันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าความรู้สึกนี่เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะคะในแง่ของ การรักษาน้ำใจทั้งคุณและก็ของมือที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คนคนนี้นะคะเขาก็รู้สึกไม่สบายใจในการที่จะต้อง เคลียร์กับสิ่งที่เข้ามานั่นอาจจะเป็น คนนั้นก็มีความรู้สึกดีๆให้เขาเพราะนั้นการที่จะ ตัดความสัมพันธ์เพื่อให้ทางชาวราศีเมษสบายใจเนี่ย มันก็เป็นเรื่อง ที่เป็นปัญหาหนักอกหนักใจเขาในสิ่งที่จะต้องทำแต่มันก็จำเป็นต้องทำนะคะอาจารย์มองมันจำเป็นต้องทำเพื่อให้ทุกอย่างมันชัดเจนค่ะไพ่8ถ้วยในที่สุดก็ต้อง ถอยออกมานะคะจากความสัมพันธ์เรื่องของมือที่3นะคะพูดถึงเนี่ยว่า เขาจะจัดการได้แล้วก็ Wheel of ใบเนี่ย คือการกลับมา return และดูจากดวงเนี่ยเป็นรูปงูกลืนหางนะอาจารย์มอง คุณสองคน เป็นอดีตชาติกันอาจจะภพชาติที่แล้ว มีอดีตชาติเป็นพญานาคได้เป็น เกี่ยวข้องกับนาคอะค่ะนาคผู้นาคเมียที่เป็นคู่รักกันมาก่อน ชาตินี้ก็ยังจะต้องเวียนมาเจอกันตามบุญสัมพันธ์ที่เคยร่วมสร้าง กันมานะคะอาจารย์มองคุณกับเขายังไงก็เป็นคู่กันไม่ว่าจะเจอวิบากกรรม อะไรที่มาขัดขวางเส้นทางรักคุณอยู่ก็ตามนะคะ ความรักทุกคนล่ะค่ะอาจารย์มองว่ามันย่อมมี เขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ถ้าเรามีความอดทนยึดมั่นเชื่อถือศรัทธาในกันและกันคุณสองคนนะคะจะผ่านสิ่งที่ เลวร้าย ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็คือดวงคนมีคนรักอยู่แล้วนะคะที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นะคะถ้าใครสุขสบายดีก็ มาดูก็ขอให้แค่ เหมือนเป็นเรื่องนิยายเรื่องหนึ่งเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่อาจารย์อ่านขึ้นมานะคะโอเคค่ะเรามาดูคนโสดบ้างนะคนโสดชาวเมษปักนี้ เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ได้ไพ่ Lover ได้ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่เพจขึ้นมาเนี่ยจะแปลว่าการเริ่มคุยอะไรกับใคร เกิดขึ้นนะคะไพ่ Lover เนี่ยมีความรักเข้ามาแต่ไพ่5ถ้วย แล้วก็หมายเลข5 2ใบ5ถ้วย5ไม้เท้าอาจจะเป็นสิ่งเก่าๆที่ มันยังเป็นพลังงานที่ยังลบออกจากใจได้ไม่ทั้งหมดนะคะมันอาจจะต้องใช้เวลาในการลืมอดีตที่เจ็บปวดนะคะ5ไม้เท้ากับ5ถ้วยนะคะ2เหรียญเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้อง มูฟมันออกไปให้ได้เลยล่ะค่ะ ภาพคนปั่นจักรยานนะคะมีเหรียญ2เหรียญอยู่ในมือ ยังหอบไว้นะคะ อาจจะแปลในความหมายที่ไพ่2เหรียญเนี่ยคือการประคับประคองตัวเองเนี่ย ปั่นจักรยานที่จะไม่ให้แบบหกล้มพลาดพลั้ง นะคะคุณเริ่มจะเข้มแข็งคุณเริ่มมี action ในการ ที่จะอยากเดินต่อ อยากไปข้างหน้าการพัฒนาตัวเองคุณกำลังคิดที่จะ ทำให้อดีตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ไม่ต้องจดจำอ่ะอาจารย์มองนะเพราะฉะนั้นในปักนี้มีใครเข้ามา อาจารย์มองชาวเมษคนโสดเริ่มที่จะเปิดใจค่ะ คุณอยากหาใครสักคนมาพูดมาคุยทำให้คุณคลายเหงา มีความรู้สึกที่แบบ มันกระปรี้กระเป๋าในเรื่องของพลังงานที่ดีของชีวิตนะชาวเมษจะคิดประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำ ให้ทั้งคนโสดและคนมีคู่ นะคะ ไพ่ กงทอง คนติดอยู่ในกรงนะคะ แล้วก็ไพ่เท่า เท่ากับที่เดิมแล้วก็เสียงของหัวใจนะคะไพ่ ฟังใจเหมือนจะบอกว่าอย่ากักขังตัวเองแบบนี้นะคะขอให้มีการเคลื่อนไหวเดินเปลี่ยนจุดเดินบ้างนะคะอย่าแบบ นิ่งเกินไปต้องมีการเคลื่อนไหว ถึงแม้การเคลื่อนไหวนี้อาจจะวนรอบกลับมาที่เดิมก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย คุณมี action ในการที่จะไม่ต้องทุกข์ต้องเศร้าอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นการดีนะคะไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของ ความรักหรือเรื่องของ ความรู้สึก ต้องเปิดนะคะต้องเปิดแล้วก็ฟังเสียงหัวใจของตัวเองด้วยว่า ในส่วนลึกของหัวใจแล้วเนี่ยนะ ชาวเมษ นะทั้งคน โสดและคนไม่โสดเนี่ยแหละค่ะ หัวใจคุณเรียกร้องอะไรคุณทำตามสิ่งนั้นได้เลยนะคะ หัวใจคุณเรียกร้องคุณก็ทำตามสิ่งที่เรียกร้องค่ะนะคะเรามาต่อด้วยไพ่ Oracle ด้วยนะคะ ไพ่ Oracle บอกนะคะว่าการบริหารเสน่ห์ตัวเองอะนะคะการดูแลไม่ว่าจะเป็น รูปร่างเชฟนะคะทำให้ตัวเองดูดีดูมีเสน่ห์นะคะไพ่อย่างเงี้ยมันจะเกิดการสื่อสารหรือมีการแลกเปลี่ยนหรือมีสิ่งที่ เขาเห็นแล้วเขา ถูกตาต้องใจเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะไพ่จะบอกให้เรารู้จักการปรับลุคของตัวเองให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาแน่นอนพลังงานดีๆก็จะเข้ามาความรักก็เหมือนกันค่ะถ้าเราไม่โศกเศร้าไม่กักขังตัวเองไม่เฉื่อยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นพลังงานบวกๆทำให้ชีวิตคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาเรื่องของความรักเรื่องของการงาน พลังงานดีทุกอย่างเข้ามาชีวิตเราก็จะมีความสุขเกิดขึ้นได้นะคะไพ่ก็จะแนะนำประมาณนี้นะคะขอให้ชาวเมษทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังกันทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ